เออ
นี่จังสีจังสี
เอาให้เนี่ยอันนี้เดี๋ยวซอยจุนจะเครื่องโล
เอาตัว
เออ
เอาอันนี้เราก่อนก่อน
อันไหนเป็นแต่แซ่บกว่ากันจะว่านี่เป็นแต่แซ่บกว่ามั้ง
เออ เอออันนี้เป็น
แล้วแล้ว
เนี่ย
ตาแซ่บ
แต่มักค่ะ
เออ
เอาแตะเนื้อบ่ค่ะเครื่องในเอาบ่
เอาอยู่ข้างในก็เอาอยู่มันมีข้างในมันน่าสิแซ่บเนาะ เดี๋ยวขอเลือกไปบอกข้างในก็ได้
จ้ะ
นี่
เป็นบ้านตัน
กับอันนี้
กลับไปนี่
แสนสวยข้างในอยู่ในนี่บ่มีเตีย
บ่มีค่ะมีแต่มือ
กำลังมาซื้อเนื้อ
บ่เนี่ย
ฮะ เอาอันขาไล่อันเนี้ยบ่บ่อันกิน เสียไปหาเตี่ย
บ่แล้วเดี๋ยวไป
เออ บ่ได้มีคนหั่นเนื้อ
เออพอดีแหละสิมีคนหั่นเนื้อพะนะทนว่า
อ้าว่านี่แหม่
เอาเว้าดีเนาะ
เออหันหัน
เออ เอาเดี๋ยวขึ้นหน่อยแท้เอาให้อีกแน่
จ้ะ
เอาที่มันเป็นนั่นนั่นน้อยๆเด้ออยู่น้อยๆเด้อ
ตัวน้อยๆนี่ตัวนี้ค่ะ
แม่นบ่เออเอาเอาเอากันนั่น.
แม่น